มาครับมาดูวิธีการ รีเซ็ตข้อมูลซึ่งข้อมูลของท่านเต็มนะครับอันนี้ผมทำแล้วก็ได้ลด ข้อมูลที่เต็มลงไปเกินครึ่งนะครับ เพราะว่ามันมันจะมันจะเต็มเหลือแค่ เล็กน้อยเองนะครับพออัปโหลดลงไปก็เหลืออีกนิดเดียวครับนี่ครับคือตัวนี้ครับตัวทำการตัดต่อ ใน การอัปโหลดคลิปของเรานะครับตัวตัดต่อ K เอาเขาเรียกอะไรเนี่ย คลิปเมนคลิปเมนเตอร์อะไรเนี่ยครับการตัดต่อคลิปนี้ครับ อ่าเข้ามานะครับนี่ตรงนี้นะครับ ตัว K นี่นะครับในการตัดต่อคลิปของเรานะครับ อ่าซึ่งจะทำให้ข้อมูลของเราเต็มเพราะว่าคลิปที่เราตัดต่อไว้มีเยอะมากๆครับเนี่ยครับ อ่าอันนี้อ่า อ่าทำการรีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเหลือไว้ให้อยู่ประมาณสักอ่า อ่าสิบหรือยี่สิบคลิปนะครับ ครับ อ่าของเรานะครับ อ่าเราทำการอัปโหลดเนี่ยครับ อ่าก็จะเหลือช่วงดูการล่านี่นะครับอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคลิปนี่ครับ ของเรานี่นะครับ อ่านะครับการรีเซ็ตไปตรงไหนครับ นี่ครับเห็นอ่าตัว ฟันเฟืองไหมครับกดเข้าไปที่ฟันเฟืองนะครับผม อ่านี่ครับ อ่าแล้วเราก็จะมาเจอตรงนี้ครับเนี่ยโอ้เห็นไหมเนี่ย อ่า เห็นหรือเปล่าเอ่ยครับ คำว่า reset นี่ครับ reset app นี่ครับ อ่าซึ่งทำการรีเซ็ตไปแล้วมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่าถ้ามันไม่ได้ยังไม่ทำการรีเซ็ตก็จะมีลูกศรแบบนี้นะครับของผมรีเซ็ตไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ อ่า กว่าจะค้นหาเจอกว่าจะได้พบนะครับ ก็อ่าอ่าได้พบอะไรแปลกๆใหม่ๆในการรีเซ็ตเครื่องซึ่งข้อมูลเต็มนะครับ อ่าอ่าการรีเซ็ตนี่จะเร็วที่สุดครับแต่ว่าอ่ามันก็จะมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนะครับอ่าเพราะว่าคลิปทุกคลิปที่เราอ่า อ่าทำเอาไว้นะครับ มันมันเยอะเกินครับเลยไม่ได้การทำการลบสักทีนะครับโอ้ยอย่าไปสิอย่าไปกดผิดโอ้ยออกมาก่อนเออนี่ครับ อ่ามันก็จะมีเยอะมากๆข้อมูลมันจะเต็มนะครับ เราก็ทำการรีเซ็ตใหม่นะครับเหลือน้อยลงหรือว่าถ้ามันมีไม่เยอะเราก็ใช้วิธีนี้ครับกดไปที่สามจุดท้ายคลิปของเรานะครับนี่นะครับลบนะครับอ่า เมื่อก่อนผมใช้วิธีนี้ครับ อืมมันจะช้านะครับเพราะว่าคลิปที่เราอัปโหลดเป็นอ่าอ่าเกือบเป็นพันพันคลิปนะครับ อ่า อ่าลบทีละน้อยทีละน้อยมันก็ช้านะครับ อ่าก็เลยทำการลองดูที่ว่าไปกดที่ฟันเฟืองที่จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าก็จะหลังจากที่เรารีเซ็ตมามันก็จะน้อยลงแล้วก็ข้อมูลของเราจะไม่เต็มนะครับ อ่านะครับ ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับกับการรีเซ็ตอ่าตัว K ของเราการตัดคลิปนะครับโอ้ยผมไม่ยิ่งไม่ถนัดภาษาอังกฤษเดี๋ยวขอโทษขออภัยครับ วันนี้ก็มานำเสนอการอ่า อ่าลดข้อมูลที่เต็มในโทรศัพท์ลงให้ดูนะครับสามารถลดได้จริงๆนะครับผมนะครับ เราก็ไปตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งมันจะช้านะครับ อ่าเราก็มาเช็คตรงนี้ได้ว่ามันลดลงนะครับ อ่า อ่าเห็นไหมครับมันจะช้าหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ครับตรงนี้แล้วครับอ่าเราก็มาดูครับเนี่ยอ่ามันจะเขียนว่าอ่า อ่าล้างเนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับซึ่งล้างแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับเข้าไปดูครับนี่เห็นไหมครับมันจะลดลงให้เยอะมากๆจากไม่ที่มันเต็มนะครับเนี่ยอ่ามันเต็มจนเป็นสีแดงเป็นเป็นสีเขียวแบบนี้ครับเต็มจนเป็นสีแดงเลยนะครับของผมนี่เต็มมาสามวันด้วยซ้ำไปครับอ่าข้อมูลที่ใช้อ่าสามารถใช้แค่แค่สามกิกนะครับอ่าพอรีเซ็ตตรงนั้นเสร็จปุ๊บนะครับอ่าสามารถใช้ข้อมูลได้อยู่ประมาณเจ็ดสิบสองอ่า เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองกิกนะครับ อ่ามันก็จะเพิ่มข้อมูลอ่าเพิ่มพื้นที่ให้กับเรานะครับในการอ่าทำงานต่อไปนะครับผม <laughs> ในที่สุดก็หาจนเจอหาจนได้นะครับอ่าอ่าก็จะดูอันใหม่ๆต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไปครับคงจะมีเพียงแค่นี้ครับกับการรีเซ็ตข้อมูลที่มันเต็มนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ